คุณอนุชานาคาศัย ในฐานะประธานกรรมการแก้ปัญหาหวยแพงเนี่ย บอกว่าวันที่ 21 มิถุนา จะมีการประชุมคณะกรรมการ เพื่อพิจารณาเพิ่มจำนวนสลากเข้าสู่ระบบ การขายผ่านแอปเป๋าตังนี่แหละ บอกว่าถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างมากในการแก้ปัญหาสลากเกินราคา ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็เชื่อมั่นต่อระบบครับ ฝ่ายประธานบอร์ดกองสลาก คุณลวรณแสงสนิท อธิบดีกรม สรรพากร ในฐานะประธานบอร์ดกองสลากนี่นะครับ บอกว่า แนวโน้มการเพิ่มปริมาณ สลากในแพลตฟอร์มเป๋าตังเนี่ย บอร์ดกองสลาก จะประชุมกันวันที่ 23 มิถุนา จะเอาผลการตอบรับในด้านต่างๆ 2 งวดที่ผ่านมาเนี่ยเอามากางบนโต๊ะ พิจารณาข้อดีข้อเสีย จะเพิ่มแค่ไหนอย่างไร เพื่อความเหมาะสม ซึ่ง จะดูเรื่องการสมดุล ระหว่างผู้ค้าแบบเก่า กับแบบ ดิจิทัล ว่าจะเอาแค่ไหนอย่างไร นะฮะ เอาฉะนั้นรอดูวันที่ 23 มิถุนายน จะประชุม บอร์ดกองสลาก มี2วงนะครับท่านผู้ฟังครับ 21 มิถุนาเนี่ยคณะกรรมการแก้ปัญหา สลากเกินราคาหรือหวยแพงเนี่ยจะประชุมกันก่อน ที่มีท่านรัฐมนตรีอนุชาเป็นประธาน เสร็จแล้วรอฟังอีกทีหนึ่งวันที่ 23 มิถุนาอันนั้นบอร์ดกองสลากครับ